สวัสดีนกแดง
สวัสดีโทนี่
นายรู้จักองค์ T-ARA ไหมอ่ะ
เดี๋ยวล่านึกก่อนใช่วงที่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็เต้นเพลงปาบาบาปะ
ที่กระโดดกระโดดอ่ะเอ้ยไม่ใช่
ฮะ
ผิดวงผิดวงผิดวง ผิดวง
เอ้าไม่ใช่เหรอ
โอ้ยวงเขาดังกระตายทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเขามีโปรโมทเพลงนู่นนี่นั่นเยอะแยะ
อืมคุณ
สมาชิก6 คน
ฮะเมื่อก่อนได้ยินว่ามีเจ็ด
นั่นแหละที่วงเขามีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ
อ่า
รู้จักใช่ไหมรู้จักใช่ไหม
รู้จักแล้วนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ตอนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าประมาณ ปลายเดือนเนี้ยT-ARA เนี่ยเขาจะเดบิวต์ครบ4 ปีแล้ว
ฮะ
4 ปีแล้วนะ
อีกแล้ว
ใช่4 ปีแล้วแล้วเนี่ยเราได้ข่าวมาว่าเนี่ยไทยควีนเนี่ยเขาจะมีโปรเจกต์ ดีๆ
อืม
นายรู้เรื่องบ้างไหม
ฮะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เป็นโปรเจ
บอกกันมา
กต์ที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคสิ่งของเราว่ามันดีมากๆเลยนะ
มันต้องทำไงบ้าง
ก็โปรเจกต์เนี้ยเขาจะจัดขึ้นในวันที่ 29 กรกฎาคม เนื่องในฉลองโปรเจกต์ครบรอบ 4 ปี T-ARA
ว้าว
น่าสนใจแล้วสิเขาจะมีการบริจาคสิ่งของนะสิ่งของต่างๆไปที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต
อืม
นายรู้เรื่องไหม
อ่ามีรายละเอียดอื่นไหม
นะก็รายละเอียดอื่นๆนะก็วันที่ 28 เวลา 11 นาฬิกานะก็ขอเชิญไทยควีนทุกๆคนเลยไปร่วมกันนำสิ่งของบริจาคให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต
อ่า อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่านายไม่สะดวกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถร่วมสมทบทุนบริจาคเป็นเงิน
อ๋ออ๋อ
ใช่ผ่านทางเลขที่บัญชีได้เลยนะ
อ๋อครับไหนไม่ขอเลขที่บัญชีหน่อย
เลขที่บัญชีนะก็ ชื่อบัญชีก็ทางธมนสนธิรักษ์นะธนาคารไทยพาณิชย์สาขาศิริราชนะธนาคารออมทรัพย์
อืมอืม
เลขที่บัญชี 0164158931
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เลขที่บัญชีอีกครั้งนะ 0164158931
อ่า
หลังจากโอนเงินแล้วเนี่ยก็รบกวน ยืนยันการโอนเงินนะ
อืมอืม
แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่และเบอร์ติดต่อจำนวนเงินและวันที่เวลาโอนด้วย
อืมอืมอืม
นะเข้ามายังที่อีเมลนะ eunjongthfan@hotmail.com
อ่า
เขียนหัวข้อมาให้ชัดเจนว่าแจ้งโอนเงินบริจาค4 ปี T-ARA
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วถ้าเกิดมีเงินไม่พออ่ะ ขอบริจาคเป็นไข่ได้ไหม
ไข่ จะไข่เลยเหรอเอา
เอ้าก็หมูยังอยากได้ไข่ฉันเลย
นี่มันสถานสงเคราะห์สถานสงเคราะห์ สถานสงเคราะห์เนี่ยนอกจากเขาจะบริจาคเป็นเงินแล้วนะก็ยังต้องการพวกสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นนมผงนมกล่องหรือว่าของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยบริจาคได้หมดเลย
ก็ได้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 แล้วเดี๋ยวจะไปหาเงินมานะเพราะว่าวันนั้นน่าจะไม่ว่างแต่เพราะเดี๋ยวต้องไปยิงหมูด้วยอีก
ไปยิงหมูอีก
อืม
อย่าเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งรีบไป เขาบอกว่าทุกยอดเงินการบริจาคเนี่ย จะมีสิ่งของสมนาคุณเล็กๆน้อยๆตอบแทน
ของเป็นไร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 
เขาบอกว่าของเนี่ยเป็นเข็มกลัดเข็มกลัด
ว้า
เข็มกลัดเนื่องใน
ว
การครบรอบ 4 ปีของ T-ARA
อยากได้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 
นะก็หมดเขตการบริจาคเป็นตัวเงินเนี่ยผ่านทางเลขที่บัญชีเนี่ยวันที่ 25 กรกฎาคม
อืมอุ้ย
เวลา 6 โมงเย็น
ว้าวงั้นต้องรีบแล้ว
ต้องรีบต้องรีบแล้วนะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมมือกันทั้งหมดเลยระหว่างไทยควีนนะน่าสนใจมากๆเลย
โอ้ สนใจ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 
อย่าลืมไปชวนเพื่อนๆควีนทุกคนให้มาร่วมงานนี้กันนะ
ครับและอย่าลืมมาร่วมกับพวกเราด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันเราสองคนที่งานเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปด้วย
งั้นเราไปกันเลยไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันยิงหนังสติ๊กไป
ไป ยิงหนังสติ๊กเลยนะ
ได้แล้ว
โอเค
งั้น เดี๋ยวไว้พบกันที่งานเลยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่งานดีกว่าเนาะ
โอเคงั้น bye bye คน
บ๊ายบาย